ตรวจสอบกันนะครับเรื่องนี้เพราะว่าตัวแทนชาวบ้านหมู่ 9 ตำบลบ้านโคอำเภอคำชะอีเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม จังหวัดมุกดาหารให้ตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าอาวาส วัดป่าภูแฝกตำบลบ้านโคที่ตั้งโรงงานผลิตน้ำดื่มภายในบริเวณวัด ซึ่งชาวบ้านอ้างว่าการผลิตน้ำดื่มของวัดเนี่ยทำให้ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค นางสาวประภัยคนคล่องอ้างว่าชาวบ้านคำเบิ่มบ่ามขาดแคลนน้ำใช้มานานกว่า 2 ปี หลังจากที่วัดและก็กลุ่มนายทุนเนี่ยได้ตั้งโรงงานผลิตน้ำดื่มทั้งประเภทขวดและก็ถัง ที่ผ่านมานะครับเจ้าอาวาสอ้างว่าทำเพื่อเป็นทานครับ ผลิตเพื่อเป็นทานด้วยแต่ว่าข้อที่จริงแล้วเนี่ยทั้งในหมู่บ้านและก็ร้านค้าชุมชนต่างซื้อน้ำจากวัดแห่งนี้จริงแพ็คละ12 ขวด ส่งขายในราคา 35 บาทแล้วก็เป็นแบบถังขายในราคา 10 บาท สำหรับน้ำที่ผลิตน้ำดื่มนั้นเป็นน้ำมาจากภูเขาครับโดยที่ทางวัด นำสายยางเนี่ยไปต่อจากถ้ำ แล้วก็นำมาพักไว้ที่ถังพัก4ถังด้วยกัน ก่อนหน้านี้ช่วงหน้าแล้งครับชาวบ้านอ้างว่าได้ใช้น้ำจากภูเขาแห่งนี้เนี่ยแต่ว่าพอมาปีนี้ มีชาวบ้านส่วนน้อยที่ได้ใช้น้ำซึ่งก็ต้องมีการจ่ายค่าน้ำมิเตอร์ละ 5 บาทนะครับ
ฟังอีกข้างหนึ่งบ้างได้ไหมคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเจ้าอาวาสวัดป่าภูแฝกเนี่ยนะคะ อธิบายว่าจริงๆแล้วเดิมเนี่ยวัดไม่มีน้ำใช้นะคะ เพราะว่าวัดเนี่ยตั้งอยู่บนภูเขาทำยังไงก็เลยต้องหาแหล่งน้ำก็ไปเจอแหล่งน้ำบนภูเขาอะค่ะ ไหลมาตามห้วย ทางวัดก็เลยไปต่อท่อ แล้วก็สร้างแท้งน้ำขึ้นมา จะนำน้ำมาใช้ภายในวัดนี่ทำกันมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนแล้ว ทีนี้ต่อมาปรากฏว่าชาวบ้านไม่มีน้ำใช้ ก็เลยตัดสินใจให้ชาวบ้านมาต่อท่อจากแท้งน้ำที่วัดลงไปใช้ ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าก็ช่วยนะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน แต่พอมาปีนี้แหมฝนมาช้าค่ะ ก็เลยเกิดปัญหาขาดแคลนน้ำขึ้นมา เพราะว่าทางวัดก็ต้องใช้น้ำเหมือนกัน อีกทั้งท่อที่ต่อจากทางวัดลงไปที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีบางส่วนที่พังเสียหายด้วย ซึ่งขณะนี้ให้คณะกรรมการวัดไปเร่งซ่อมแซมแล้ว น้ำก็ไหลได้ตามปกติ ส่วนกรณีข้อกล่าวหาที่บอกว่าทางวัดผลิตน้ำขาย ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าทำขึ้นมาเพื่อเป็นธรรมทาน แต่ทีนี้ทุกอย่างมันมีต้นทุน ถ้าใครต้องการที่ก็มีค่าตอบแทนตามที่คณะกรรมการวัดเนี่ยกำหนดขึ้นมานะคะนายเอกราชมณีกันปลัดจังหวัดมุกดาหารบอกว่าเบื้องต้นจะลงพื้นที่ไปสำรวจหมู่บ้านที่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำหน่อย แล้วก็หาทางแก้ไขให้ได้เร็วที่สุดนะคะเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน